I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo.
มีคนเยอะไว้เยอะวันนี้ เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย
สมาชิกแก๊งใหม่ไง
เปิดแล้วออกไป
เอาเหรอ
คอยไปจัดพ็อปไปพี่ไปออกไป
เออออกไปโอเค
ไม่ใช่มึงไอ้เหี้ยมึงอะมานั่งให้เขาออกไปก็พอ
เอามึงไล่กูออกไปไง
ไอ้
นะ
วันนี้มันจะรวยแล้วเว้ย
เนี่ยมาถึงก็รวยเลยนะ
จะรวยแล้วมึงอะไอ้ลูกจะรวยแล้ววันนี้เราจะเปิดเสื้อเว้ยเปิดเสื้อเว้ยเปิดเสื้อเว้ย
รวย เสื้ออะไรวะ
เสื้อกระสอบเสื้อวงอะ
เสื้อสอบ
เนี่ยบ้านกูธุรกิจครอบครัวพี่ตากูก็ขายเสื้อมาก่อน
เออ
นี่พี่สาวกูก็ขายเสื้อผัวพี่กูยังขายเสื้อเลยกูก็ขายเสื้อไอ้เหี้ยขายเสื้อทั้งบ้านทั้งตระกูล
ไม่มีตังค์เลย
เดี๋ยวค่อยหุ้นไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เออเนี่ย
นี่มึงไม่ต้องห่วงมึงหุ้นกับกูกูเปิดมาเยอะแล้วหลายกระสอบแล้วได้หมดดีดิลูกค้ากูแบบโอ้โหเยอะล่าสุดเมียกูนี่กูขายตัว100
เออ มันจะดีเหรอ ใช่ปะ
200 300เมียกูไปขายตัวอะไรละ20 20 20
นะคะ ตัวนี้เอาไป50 บาทนะคะ
ไงว่าไงบ้านร้านกูไง
กูจะไว้ใจมึงได้
เดี๋ยวให้เมียกูขายละ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวกูขายเองงั้นมึงเอามาเงินหุ้น2,500 2,500 2,500 2,500
2,500 ทั้งหมดมันเท่าไหร่
3,700
แล้วมึงออกเท่าไหร่ทำไมกูออก2,500
ก็ค่าเดินเรื่องไงค่าเดินเรื่องไปหากระสอบคุยกับพี่กูอีกว่ากระสอบมีที่ไหนอะไรยังไงค่าเดินเรื่องเยอะไอ้เหี้ยไกล
หารคนละครึ่งไหม
<laughs> โอเคโอเคสบายเลย
หารคนละครึ่งเท่าไหร่พี่1,850แค่ต้นๆนะเนี่ยมึงจะโกงกูแล้ว
กูอยากเล่นกูอยากเล่นคนละ1,850ไปเอาตังค์มาเลยไปซื้อกระสอบกันเรื่องนี้เราเปิดซื้อวงทีพี่ต้าพี่ยัดเล่นวงเหมือนกันเอาพี่ต้าเดี๋ยวไอพี่ยัดเดี๋ยว
เอ
เล่นวงกันแบบจนกูหลอกขายกูซื้อเสื้อวงมากี่ร้อย500กูขายไป4,500 เป็นไงไอ้เหี้ย
อชอบ โคตรคุ้มเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย
เล่นวงไม่พอโง่ด้วยโง่ด้วยโง่ด้วยเป็นไงไอ้เหี้ยว่าเดี๋ยววันนี้เราไปหาหุ้นด้วย
เออไปดิ
พวกเขาชอบแบบลงทุนอยู่แล้วแค่นี้
เออ
3,000 ชอบเสี่ยงดวงด้วยนี่เดี๋ยวกูพาดูกันเลยว่าเราอยากจะได้เสื้ออะไรบ้างนี่กูพาเปิดตัวเสื้อวงนี้เลยกูว่าโรลลิงสโตนปี76นี่ขายอยู่เท่าไหร่ไหนว่าขายอยู่300,000อันนี้
ไม่รู้อ่ะ
Sonic Youth 1994 600,000ไทยนี่มึงดูโคตรโหดอันนี้ฮิปฮอปเลย80ขายอยู่390,000นี่
28,000กูก็ปล่อยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยมึงก็ถูกเกินไอ้เหี้ยขายแสนเดียวกูก็เอาแล้ว
เอ้ยเหี้ยคว้าไว้ก่อนดิ20,000
นี่เราได้พวกนี้เราก็อยู่กันแล้ว
หลักแสนอัพเลยนะ
ไปชวนกันดีกว่าปะ
ไป เขาเล่นเกมอยู่เปล่าพี่ตาตอนนี้
ทำงานอยู่ไอ้เหี้ยไปชวนเขา
อ๋อ ไอ้นี่ไงเขายืนเล่นเกมอยู่เลยเนี่ย
ไอ้แกหาพี่หาพี่ชายกันหาพี่ชายกันมาชวน หุ้น
ชวนพูดอีกแล้ว
<laughs> จะมีเงินแสนแล้วผมอ่ะ
อะไร
มาชวนเปิดกระสอบชวนพี่ต้าเปิดกระสอบ
เปิดกระสอบเสื้อวง
อ่ะ ใช่ครับที่พี่เคยเปิดเนี่ยที่ผมขายกันทั้งตระกูล
เสื้อวินเทจ เฮ้ยน่าสนใจ
อ่ะโอเค
เรื่องนี้ work
โอเค 3,000 3,700ไม่เกิน 3,600
เอาเบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์3
เบอร์ 3 เบอร์
นี่เบอร์3 ด้วยลั่นๆเลย
3หัวลั่นๆโอเคให้เขาส่งทีเดียวไปเลยก็พี่ต้ากับพี่ยัดเอาด้วยอีกลูกหนึ่งเปิดให้พี่ต้ากับพี่ยัดหน่อย
โอเค โอเคได้จัดไปพี่เดี๋ยวเปิดให้ครับผม
เอาตังค์ให้หนึ่งลูกฝากหนึ่งลูกเปิดให้ด้วยคัดให้ด้วยของไตกระบึกอีกหนึ่งลูกโอเค
ครับโอเคครับโอเคครับ ไป2 ลูกผมเปิดให้เลยนี่หยิบมาพร้อม
ไม่ต้องเดินด้วยเป็นไง
เลขา
ผมให้
ฝากหนึ่งลูก
โอเคครับผมเดี๋ยวเปิดให้
คัดให้ด้วยเปิดให้ด้วย
พี่นี่เดี๋ยวกูโทรหาพี่กูก่อนเลยจะจองกระสอบ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่โต
ว่า
เนี่ยถามเรื่องกระสอบหน่อยจะสั่งกระสอบมาว่าจะเอาเบอร์ไหนดีงบมีอยู่ 8,000 อ่ะเอา2 กระสอบพอ
งั้นเอาเบอร์ 3มันนะ
มันออกยังไงอ่ะเบอร์3มันจะออกเป็นยังไงอ่ะ
ลุ้นลุ้นมันหัวแรงๆผ้าอาจจะไม่ใหม่ไง
เฮ้ย
เอาไหมเอาไหม
เอางั้นเอาเลยแล้วเดี๋ยวไปเอา
โอเคเดี๋ยวสั่งให้
เดี๋ยวให้พี่ที่ออฟฟิศไปเอา
สั่งให้
มีแต่เป็นลูกเหรอไม่มีเป็นมัดเหรอ
พี่แค่นี้แหละแค่นี้แหละนะโอเค ไป
ไปไหน
ให้พี่ดีไปซื้อกระสอบเดี๋ยว
นี่ไงเขาก็ถ่ายอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งมึงแม่งเล่นเซ่อๆดิ
เอ้ยพี่ลีอยู่ไหนวะโทรหาพี่ลีดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ดีอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เหี้ยแกตื่นยังวะ ป่านนี้ขโมยเบียร์กลับแล้ววะไอ้เหี้ย
Understand it, I'm a fucking bandit. Understand it, I'm a fucking bandit.
สัมภาษณ์จากผู้ที่มีประสบการณ์ด้านเปิดกระสอบมาเป็น10 ปีนี่กระสอบนี้คุณคิดว่าเป็นยังไงครับ
ผมว่าน่าจะลั่นนะนี่กระสอบอันนี้กระสอบผมนะอันนี้กระสอบพี่ยักษ์กับพี่ต้าอยู่นี่
อ่า อ่า
สัตว์ นี่ป้ายนี้ครับรีวิวด้วย สมานี่ลั่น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 เดี๋ยววันนานเอซีซีแมทลิกาแมกกาเดสมาให้หมด เพี้ยงนี่เป็นไงเฮ้ยตัวแรกนี่ตัวนี้ผ้าพื้นนี่อันนี้ผ้าพื้นนี่ก็สวยผ้าอย่างเงี้ยน่ากลัวกลัวไม่มีเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไรงานปัก
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ขายได้เปล่า
ไม่รู้แปลว่าอะไรไม่ได้นะไม่ค่อยละอันนี้ก็เบอร์3ก็จะประมาณเนี้ยครับแบบเป็นผ้าเฟดๆละเฮ้ยพี่ก้องสนใจตัวพี่นี่เปิดผมเอามาอยู่แก๊งผมด้วยพี่อ่ะนี่แก๊งผมเปิดกระสอบกัน
โอ้ยเหี้ยใครเขาใส่ไว้ตัดตัวเบ้อเร่อเลยกูได้ประมาณ3
ไอ้เหี้ยผ้าพื้นอีกอะ
คนมั้งอ่ะเหี้ยอยู่ในเสื้อ
<laughs> ยัดแค่ ยัดแค่มิกกี้เมาส์ นี่เรียบร้อยมิกกี้เมาส์ฮะได้เลยครับอันนี้คือขายได้เลยหลายร้อยเลยนี่มิกกี้เมาส์เป็นป้าย90นะนี่ครับเป็นป้าย90นะ นี่วง
อืม
ไอ้คือหัว
เสื้ออะไรอ่ะมันตอกปีด้วยอ่ะ
เฮ้ยปี 90 นะ 1998 นี่ 1998 นี่เป็นปี 90 นะเป็นปี 1998 ปี 90 นี่ ขายได้นี่ปี 90 ขายได้เหมือนกันเฮ้ย เยสนี่อันนี้เขาเรียกว่าลายแบบอันนี้ขายได้หลายร้อยไอ้มันผมเคยขายอยู่ประมาณ250พวกแบบมันจะมีลายแบบทำมาเยอะเนี่ยป้ายเนี่ยอันนี้ได้เป็น Star Wars นี่ Star Wars
เอออันนี้สวย
เฮ้ย The Beatles ในสัตว์
ใช่เหรอ
จาง
นี่วงมาละวงมาละนี่ The Beatles นะจะจางๆหน่อย นี่ The Beatles นะ
เออแต่ลายไม่ค่อยชัดแต่ก็
เดี๋ยวจางๆหน่อย
นะพี่นะ
ขึ้นกล้องอยู่นะ
วงเป็นวง
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
สับปะรด
โอ้โหไนกี้คือได้แบบว่างานปักเลยได้งานปักนะไนกี้นี่ก็ได้โอ้ย200 Hard Rock ครับ
Hard Rock ว่ะ
Hard Rock ยึดแม่ Hard Rock เนี่ยโอเคนี่คือแบบป้ายบินหน่อยแต่ว่าใส่ได้ผมใส่ได้โอ้โหงานป้ายอะไรกี้งานป้ายครับ
เย้เยี่ยมเขาสวยเลยเฮ้ยหลังทัวร์เลยหลังทัวร์เว้ย OneRepublic ไอ้เหี้ย OneRepublic วง
นี่วงนะหลังทัวร์ด้วย
กูเจอสองตัวไอ้เหี้ยวง
เอ้าเฮ้ย ลุงมา
ขอตัวแพงที่สุดดิใช่ไหม
นี่ตัวนี้แพงสุด
ฮะ
ตัวนี้แพงสุด
ว่ามึงเก็บไว้ใส่เองเลย
เฮ้ย Taylor Swift เย็ดเค Taylor Swift ว่ะ
โอ้โหใส่พี่ตา
เฮ้ยใส่คนเล็ก
เย้เก้
ตาใส่ยังลอยเลย
Taylor Swift ทัวร์ว่ะ
อันนี้
ไนกี้ยัดแค่คนสวย
เฮ้ยใครวะ เฮ้ย
ไนกี้สวยว่ะ
ทีมไมอามี่
ไนกี้สวย
หลังวะมีหลังวะ
ไม่มี
เฮ้ยได้
ได้
น้ำบ้าขายได้
อ๋อเยอะแม่
ช้ำคือเรา
ไม่มีเรื่องใครมาเลยเหี้ยคอก็ยืดเลย
ต้า
เหี้ยมีเรื่องใครมาเนี่ยแต่บ้านกูเรียกผ้าคีริ้วเนี่ยเหี้ย
ไกลหมดแล้วกูยังไม่ได้หัวเลยเพื่อน
เฮ้ยมึงไหวไหมเนี่ยเด
นั่งหลับแล้ว
ให้มาดูน้องไอ้เหี้ย นั่งหลับไปชิบหายเลย
ล็อกกี้อะไรอ่ะ
ใช่ปะ
เฮ้ย
โอ้ยยัดแม่
นี่มึงต้องขอบคุณกูเนี่ยกูไม่รู้เรื่องเสื้อเนี่ย
เฮ้ยฮาเล่ไอ้เหี้ยฮาเล่เดวิสันไอ้สัส
ฮาเล่นะได้ฮาเล่ละ
ฮาเล่ว่ะ
เอามานี่เลยฮาเล่
เย้
สวยสวย
ฮาเล่ขายไม่ได้หรอกมานี่
เฮ้ยอันนี้เป็นฮาเล่ทัวร์นะเว้ย
ไอ้ที่โยนไปอาจจะเป็นนี่เลยพี่ตูพิมพ์ก็ได้มึงดูดีๆนะป้ายอ่ะ
เฮ้ยไอ้เปางานเก่าน่ะเฮ้ย
เฮ้ยงานเก่างานเก่าไอ้เหี้ย90 90
สวยมาก
93 93ปี93ซุปเปอร์แมน
เย้
นี่ก็สวย
เฮ้ย Man of Steel เลยนะเวอร์ชันหนังด้วย
ไงถือว่าคุ้มไหมครับกระสอบ
ไปเรื่อยๆได้
หมดแล้ว
เฮ้ยหมีภูเหรอ
เออหมีภู
เฮ้ยหมีภู
หมดเตือดไปเดี๋ยวกูเคลียร์ตรงนี้กัน นี่เปิดกระสอบพี่ชายสุดที่รักแล้วนี่ไปเดิมเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างแต่กระสอบแต่กระสอบเลยแต่กระสอบเลย ขอให้เนวาน่า ACAC แมคคาริก้าแมกกาเดสสลิปน็อตนู่นนี่นั่นทุกวงมาอยู่ในกระสอบนี้เพียงไปลุย
ไอ้เหี้ยเดย์เหมือนขวดน้ำอ่ะ
อันนี้อะไร
เฮ้ยลาย
ร็อกกี้เบย์
เปิดมาเหมือนวัยรุ่นเลย
เป็นแบบว่าบริษัทอะไรสักอย่าง
แดนดี้ชักอ่ะ
บริษัทอะไรสักอย่างน่าจะหา
เป็นแดดดี้ชักไง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหี้ย
แฮร์รี่พอตเตอร์
เฮ้ยยัดแย่
เฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์จัดมึงทำด้วยเหรอวะด้วยนะมึง
โอ้ย ปั๊มคอเลยครับโอ้ย
นี่ตอกด้วย
ถูกใจถูกใจเลย
นี่กูขายได้ประมาณหลายร้อยเนี่ย400 500เลยเนี่ยไหนกองเราไหนวะกองเสื้อเรา
ร้อยเหรอ นี่
เอาเสื้อมาเอาเสื้อมานี่อันนี้คือเสื้อหางเราใช่ปะ
เออ
พี่แปนฝากลงของกองเมียไอ้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ด้วยอันนี้ก็แวนอยู่กองเราโอเคมึกเจออะไรที่ลั่นๆนะเอาไว้เป็นของเรา
แน่นอนอยู่แล้วไอ้เหี้ย
แล้วก็เอาหางไปให้พี่ยัด
พวกกูจะโดนด้วยปะเนี่ย
ไม่โดนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ซีซ่าไอ้เหี้ย
ยัดแค่โอ้โห
เย
หัวปะ
้
หัวปะ
ยัดแค่หัวที่รออะไรอ่ะ
หัวอยู่
เอาไว้กองเราเลยแล้วเอาน้ำสองไปเอาหางโยนไปดีมาก
หัว
ดีมาก
โอเบ
โอเบโอเบ
โอเบสเก็ตกำลังมา
หัวอ่ะโอเคเอาหางไปให้เขา
สเก็ตกำลังมา
เหมือนไนกี้เลย
ไอ้เป้าไอ้เหี้ยเอาหางให้เขาเอาหัวไปแล้ว
กูกำลังเปิดเพลินเลย
มึงเอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยไนกี้นีออนว่ะมันเป็นไอ้นี่
เมื่อ
เฮ้ย
แล้วเนี่ย
ห่วงบาสอ่ะ
ห่วงบาส
สวยนะ
อ๋อ ไอ้จัดดูอิดเอ้ยแต่เกี่ยวกับจัดดูอิดเนี่ย
ห่วงบาสไซเบอร์พัง
สวยนะ
เอ้ยเกี่ยวกับจัดดูอิดเอ้ยโคตรสวย
สวยนะสวยนะโยนไป นี่นะผมบอกก่อนนะใครอยู่นะตรงนี้นะใครฝากโป้งไปบอกนะผมเล่นหนักนะ
เฮ้ยเปิดถึงไหนแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
ได้พี่กระสอบพี่สบายกระสอบบอกนะนี่กระสอบเปิดกระสอบพี่อยู่
ออกดีไหม
ดีอยู่พี่ออกดีอยู่ก็แต่ว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ของผมน่าจะออกดีกว่า
ดีดีดี อ่า
พี่ช่วยดู
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝุ่นมันเยอะ
เฟรมมันเต็มแล้ว
ฝุ่น มันเยอะนี่คนก็เยอะแล้ว
ใช่
พี่สุขภาพ
ฝุ่นมันเยอะ
อย่าพี่
พี่
ไม่เป็นไร
เป็นอะไรขึ้นมาอีก
ปอดไม่ดีฝุ่นมันเยอะฝุ่นมันเยอะไม่ต้องฝุ่นมันเยอะ
เดี๋ยวรอนะ
รอพี่รอมึงมาทำงานทำอะไรทำงานการไม่มีทำไง
ตัวนี้ซอฟอุ้ย
อุ้ยยัดแค่
จองเลย
ปี 2008
ยัดแค่ ปี 2008
จองเลย
เป็นไงมือกู
แม่
เอามึง
จอง
เบคอน
โยนมึงโยนไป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 
เลย
ยี่บราซิลบราซิลอุ้ยดีเนี่ย
แค่ดีเลยเปา
ล้าวหน่อยจะขายได้
ด้วยหางเราไปโน่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย
แค่
อุ้ยสุวีอ่ะ
โอ้ยัดไปอย่างเดือดอ่ะ
ปี 2005
เย็ดแม่
สกอตเดลสกอตเดล สกอตเดล
เย็ดแม่
ไอ้เหี้ย
เย็ด
โอ้โหเห็นแล้ว
สัตว์เย็ด อันนี้เหมือนสตาร์วอลเลย
ตาวอ
ไอ้เหี้ย
ตาวอไง
เก้าหน้าไอ้สัตว์
อ่ะไอ้นั่นไงไอ้ที่อยู่ฮาโซโลอ่ะ
อะไรวี่วี่เหี้ย
ชิวี่ เฮ้ยนี่งานเก่าไอ้เหี้ยเฮ้ยเก็บเดียวเฮ้ยเอามา search แป๊บนึง
ดิกเทซี่
ขอหาข้อมูลอย่างตัวนี้
แต่นี้อะไร
จำได้เห็นมันผ่านตามันแพง รู้เรื่องนะตัวนี้ 2,000 กว่า
ใช่เหรอ
ตัวนี้ 2,000 กว่าครับใน eBay 2,000 กว่า
เอามาเอามาเอามาเนี่ยไอ้เปา
เนี่ย เฮียดิเกียซี่นะเว้ย
หางอยู่ไหน หางอยู่ไหนอันนี้คือ 2,000 กว่านะ
แมทริก
สวย ที่สรุปมาก็ของพี่ยัดกับพี่ตานี่แม่งลั่นกว่าเราอีกไอ้เหี้ย
อันนี้ก็ของแกเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ต้องกลัวไปของเราแล้วไปของเราแล้วพี่ปั้นตัวนี้เท่าไหร่นะ
เห็นใน eBay 2,000 up
2,000 ครับมา
2,000 up ใน eBay นะ
มันคือลายอะไรวะ
2,000 อัพแล้วครับ
เป็นดิกเทซี่เนี่ยตัวนี้ตอกดิสนีย์ตัวนี้เป็นงาน90เก็บเดียว
อ๋อ อืม
นี่ตัวนี้ก็ยืนหนึ่งนะครับแพงสุดเอาปะเอาหัวกากๆไว้พี่ตาเบียดปะกูบอกว่าลูกพี่แม่งไม่ลั่นเลย นี่กัน มาพี่
ลูกหมาเหรอ
เออดี
ที่ผมเปิดกระสอบให้พี่ไง
อืม
อันนี้ว่าลูกกูป่ะ
ใช่พี่
ใช่พี่
มีตัวไหนแบบแหล่ๆจัดๆแบบโชว์เป็นหมื่นไหมลั่นไหมอย่างงี้ดีกว่าลั่นไหม
ก็ดีพี่
เนี่ยนะ
นี่การ์ตูนนี่
เนี่ยนะ
นางคีนชอบนางคีนชอบอันเนี้ยนี่วงนี่
อ่านี่
วงผู้หญิง นี่วงผู้หญิง
วงอะไรล่ะ
เออวงอะไร
วงอะไรรู้ว่าจะเป็นหน้าผู้หญิงอะ
อันนี้นะลั่นมึงป้ายก็ไม่มีไอ้นี่อะไรเนี่ยตัวเนี้ย
มันลายสวยเฉย
อืม
ตลาดนัดก็มี
ก็ขายได้ไงเป็นร้อยเลย
มึงข้ามไปเลยห่างๆอ่ะมึงเอาหัวมาเลย
อีก90นี่90 เลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
90 เลยพี่นี่จะเข็บเดี่ยวบนล่าง
เออ
แต่ไม่มีลายค่าพื้น แต่ของพี่แม่งเดียวผมมีของผมไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยเหรอ
นี่พี่
ของพี่ยังบอกว่ามีเนี่ย
น้องคีนใส่ได้
เนี่ยของพี่ได้เข้าไปก็มึงเข้าไปแต่ผมไม่มีอะไรเลย
อันนี้หัวปะเนี่ย
หัวเลยเนี่ยคนไนกี้นะเว้ย
อ่ะ ให้พี่ยัดเลย
ไนกี้นะพี่นี่ไนกี้แบรนด์ก็มีไม่ต้องกลัวไม่ใช่ไม่มีแบรนด์ไนกี้นี่จะอยู่ประมาณ200
อ่ะไซส์มึงอ่ะ
300 400
เอาตรงๆไม่มีหัวเลยใช่ไหมของกูอ่ะ
ก็ยังใช่พี่แต่มันก็ยังดีกว่าผมอะผมไม่มีหัวเลย
เอาของมึงมาดูบ้างดิ
ของผมดูดิ
เออของมึงมาดูบ้าง
มาแล้วนี่ของผมก็ประมาณนี้
เออ
นี่คือกระสอบมึงสองคน
ใช่
ใช่พี่
แต่ไม่มันไม่ลั่นเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นปี90
อ่า
โอ้
แล้วก็ได้นี่ก็เป็นหนังที่มิกกี้เมาส์
อ่ะพี่อันนี้พี่ตาน่าจะใส่ได้
เฮ้ย The Beatles
นี่ The Beatles
เฮ้ยสวยเอ้ยที่รังมึงมันดีๆวะ
มันไม่ค่อยมีอะไรเลยพี่ไม่ค่อยมีอะไรให้
อืม
ไอ้เหี้ยสามตัวบนนี่ก็ไอ้เหี้ย
นี่พี่ตานี่อะไรนะ
Hard Rock
Hard Rock งาน90 น่าจะงาน90งานเป็นงานเก่านี่ก็น่าจะเป็นวงหรือ
เฮ้ย
น่าจะเป็นวง
สักอย่าง วงอะไรเนี่ย
OneRepublic
ข้างหลัง
อันนี้วง
ข้างหลังทัวร์
หลังวงทัวร์หลังอันนี้ก็เป็นประมาณลายสวยนี่
นี่วงสองตัวแล้วเนี่ยมี
นี่พี่
อันนี้
Hard Rock ด้วย
ก็ลายแบบลาย
พวกชอปเปอร์
ช็อปเปอร์
เฮ้ยมึงซื้อรังซื้อลูกถูกราคาเดียวกันวะปะเนี่ย
ราคาเดียวกันพี่ลุกแบบเดียวกันเลยอันนี้ก็เป็น90
นี่ อ่ะ
เออให้สีใช่เลย
1993 นี่1993เลยนี่
โอ้ยเหี้ยโคตรสวย
เฮ้ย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 
ทั้งตัว
เลยสัตว์ตัวเนี้ย
เดี๋ยวทั้งตัว
เฮ้ยตัวนี้สวยมาก
สวยมากพี่สวย
เหี้ยตัวนี้โคตรสวยเลย
หนังหนังหนัง
เออล็อกกี้
ล็อกกี้
แต่
สวย
ถ้าใน eBay เขาขายอยู่ประมาณพันกว่า
อันนี้นะ
ใช่ครับพี่แต่ถ้าเป็นตัวนี้ตัวถ้าเป็นตัวนี้ก็ตัว 2,500 ตัวนี้ขายอยู่ประมาณใน eBay นะ 2,000 กว่า
เท่าไหร่นะ
2,000 กว่า
ใช่ใช่
เฮ้ยแล้วเฮ้ยน้องรัก
เฮ้ย eBay มาแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
อันนี้ประมาณเท่าไหร่
นี่ก็เป็นนี่หนังแฮร์รี่พอตเตอร์พี่แฮร์รี่พอตเตอร์ครับไปมันขอนี่ก็ได้ประมาณโอ้ย600กว่าเลย
แฮร์รี่พอตเตอร์
ครับนี่เป็นหางผมนะนี่ฮาร์เลย์นี่รถมอเตอร์ไซค์
อันนี้ฮาเล่
นี่ฮาร์เลย์นี่อันนี้ฮาร์เลย์ป่ะนี่ฮาร์เลย์นี่ฮาร์เลย์ทั้งนั้นเลยเนี่ยห่างๆกันเลย
ฮาเล่ ฮาเล่
หางมังกรมันเนี่ยของมึงอ่ะกูทั้งลูกอ่ะแลกเสื้อมึงตัวหนึ่งยังยากเลยมั้งเนี่ยตอนนี้ไอ้เหี้ย
แบรนด์ทั้งนั้นเลย
เปิดเสื้อกระสอบมันเขาบอกว่าแล้วแต่ดวงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่พี่แล้วดวงพี่ไม่ดีไงเพราะว่า
แต่พี่ไหว้พระบ่อยนะ
ก็มันเป็นที่ดวงเกี่ยวกับเสื้อถ้าเราพี่ดวงพี่ไปซื้อรถพี่ก็ได้อาจจะดวงเกี่ยวกับรถนี่ดวงเกี่ยวกับเสื้อพี่อาจไม่ดี
มีเสื้อใส่แล้วมึงทั้งปี
หาง
น่าจะประมาณ3 ปีได้4 ปี
ใส่วนทิ้งใส่วนทิ้งเลยพี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวซักนะ
ไม่ต้องซักใส่
ใส่ทิ้ง
ใส่แล้วทิ้งใส่แล้วทิ้งไม่ต้องซักเลย ถุงกูเหมือนเสื้อทิ้งกูบอกเลยอ่ะ
ซุปแมน
ซุปเปอร์แมนมึงกับซุปเปอร์แมนกูอ่ะ
นี่ซุปเปอร์ผม นี่ของพี่สีสันสวยกว่าผมอีกนี่ไง90นะ
มึงไปโอ้เสื้อ HP
นี่คอม
ไม่อยากได้ขายเท่าไหร่
มาดูในเบมาขายอยู่ 1,500
นี่จะไปดูคนหนึ่ง
ผมเอาไม่เอาหมดละ800
มึงกับกูคนละครึ่ง
มันนี่นะ
3,700จ่ายนี่800กำขี้เดียวกำตด หมดแล้วเมื่อไหร่จะสิ้นเดือนวันนี้
พี่ผมซื้อเสื้อผมเองนี่ตอนนี้พี่ก็ซื้อมาจากผมเนี่ยกี่ร้อยแล้วกี่ร้อยตรงนี้
4,000
โอเคไม่ถอน
ติ๊กติ๊ก
ไปปึ๊กไปเอาอะไร
เอาอะไรอีกตัวป่ะ
เดี๋ยวไว้ค่อยดูเวลาว่างแล้วกันโอ้โหมึงสวยเพียบเลย
โอเค
อยากเสื้อพี่ตัวนี่พี่ตัวนี่พี่ตัวเลยมุ้งเลยนี่มุ้งงานผ้า
5 บาท5 บาท
นี่ผ้า
เฮ้ย
อะไรนะ
ติดไปก่อนลังมึงอ่ะเฮ้ยเด็กๆมีใครซื้อเสื้อไหม
เยอะดีอยู่เยอะดีอยู่
นี่ตัวละ40เฮ้ย
เมาเนี่ยมิกกี้เมาส์เลยนี่เมาด้วยนี่สวยนี่สวย
แฮร์รี่อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยแฮร์รี่นี่แฮร์รี่นี่
เฮ้ยแฮร์รี่
เฮ้ยมึงจะไปดูหางกันทำไมวะหัว
เฮ้ยโอ้โหลายการ์ตูน ทุกคน40 บาทเฮ้ยมานี่มาทางนี้
นี่เสื้อสีจะแคบ เย็บซ้ำมาด้วย มีเรื่องมีขานกระดูน่าจะอยู่ข้างในรัง